นินทาอะไรกันน่ะ
อะไรพูดออกดัง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวจะไปหาเอง เออ
วันนี้เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นเบรก ไปกี่โมงอ่ะ
เอ็มไปก็ไปแล้ว ที่สามเก้ามันสิบเอ็ดโมง
อ๋อทุกคนนั้นเร็วจังอ่ะ
แต่งตัวแต่งหน้า
นายเอ็น
แต่งตัว
นายเอ็นที่ไหนเหรอ
ไหล
ศูนย์วัดปะ
ศูนย์วัฒนธรรม
สุวรรณ ก็ไม่ไกลนี่
พระรามเก้า
ใช่ไหม อ๋อเออมี ไอ เอ็ม อาร์ ที ใช่ปะ
เหมือนหน้าดำวะ
ศูนย์วัฒนธรรมอยู่ตรงไหนอ่ะ
หน้าดำเมื่อวานอะแสงสวยมากเบิ้งเบิ้งนั้น
จริงเหรอเออขนาดก็ไปบ่อยนะ
ใกล้
ตรงข้ามแล้วก็เข้าไปอีกนิดนึง
อ๋อรัชดาซอยแปดอ่ะ
อืม
เป็นที่อย่างเงี้ย
พี่ภูแหละชอบพาไป
อ่า
อ่า อ่า
อยากไปก็บอก แต่น้องไปอีก
พี่ภูมิ ค่ะดิ เกลียดหนูเบาๆอ่ะ
ข้อมือจะหักแล้วนะแอมอะ
ไหมอ่ะ
ไม่พี่ครั้งหน้าต้องมีต้องมีแบบวางวางได้เว้ย
เออ เออน่ะ
เอาไปซื้อมาไป
เห็นหน้ายังว่าจะแกล้งใคร
เออครับ ลมข้างหลังแรงกว่า เนี่ยเนี่ยตัวเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว
พี่ระวังหงายนะพี่
ข้างหลังคว้างคว้าง
มันไม่อย่าง
ลม
ลม
ที่แล้วกล้องไปก่อน
ก็ไป มีนั่งหู
ดูว่าจะเร็วอ่ะ
ฟ้าซ้ายอ่ะฟ้าซ้ายอ่ะ
ไม่ไม่หรอกแต่ประเด็นคือร่วงหมดเลยอะพี่
ต้องดูใครหัวเถอะ
อุ้ยอุ้ยเพียบเลยนะเนี่ย
เอาแล้ว
เอาพี่พี่นุ่นหนีไปอีก
ราชการคะ
คือรู้ คือรู้ค่ะ
อ๋อย
เออดูช่างไร้ประโยชน์
วิ่งลงไปข้างล่างเลยไหมล่ะถ้าจะทำขนาดเนี้ย มันใกล้ไปอ่ะ ฮะ หายไปเลยใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปไล่บีก
ไล่ไหนอ่ะ
จุย
อืม เอาอยู่ ไปว่าเดี๋ยวพี่เฟย์ก็มาไม่ต้องร้องไห้หรอก
เอาว่าเดี๋ยวคนอื่นก็กลับหมดแล้ว
รอ ไปนอนพักกันก่อนไปหาที่นอนกันก่อนเถอะ แม่ขอดูเล็บหน่อย
ทำเองนะ
ข้างนี้น่ารักกว่า
ใช่
เอาสลับข้าง
ก็ทำเองห้างนี้มันไม่ถนัด
จะดูข้างนี้ <laughs> ทำไมต้องบ่นด้วยอ่ะ
พี่นุ่นอยากเข้าไปน้องจะถ่ายรูปกับน้ำ วันนี้มันเกิดน้องนะ
ฉันเกลียดแก
วันนี้เกิดน้องนะ
แต่อันนี้มันเฉยอะทำไมไม่ทำไม่ทำอีกลายอีกนิ้วนึงอะ
เดี๋ยวค่อยทำใหม่งานรีบ
นะขอดู
อยากเซลฟี่
ก็ข้างนี้ทำเยอะไงมันก็เลย
ก็มันเลอะไงก็เลยต้องใส่นู่นใส่นี่เพราะทำเองเข้าใจว่าข้างนี้มันไม่ถนัด
ว่าอะไรเนี่ยเนี่ยดูดิทำทำไมเนี่ยเรียนแบบเขาใช่ไหม
อือหือ
เขาสวยกว่า
โอเค
จะได้ถ่ายไหม ถ่ายด้วย
เกลียดอะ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 
ไหนล่ะ กล้องอะ
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
ถ่ายให้ไหมไม่ต้องเขาจะถ่ายให้
ไม่ไม่ พี่ถ่ายมั่งหน้าสด
แล้วมาถ่ายตรงข้าง สูบบุหรี่คืออะไร
ใส่น้ำอะไร
รีบไปแล้วจะถ่ายรูป
เอาไว้แบล็กเมย์ได้ปะ
น่ารักอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ใช่อย่างเงี้ย
มันลอยเข้าปากอ่ะ
คืออะไรอ่ะ แต่ที่ถ่ายรูปจะถ่ายรูปดีๆไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะวันเนี้ย
ปากขึ้นสิวอะ
พี่อยู่ทำหน้าดีๆหน่อย
แบททำหน้าดีๆไหมอ่ะ
ไอ้แม่ยิ้มหวาน น้องให้หน่อย อย่างนี้ได้ปะ
โอ้พูดอะไรไม่แบบ
แป๊บนึงนะโอเคหนึ่งสองสาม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 หนึ่งสอง
ในซองขาวอะพี่ มาพอไหมลูก
มีเงินมีเงินบำเหน็จ
ออกบำเหน็จบำเหน็จก้อนเดียวเสร็จแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะ
หมดไป
ไม่บ้าบอกบอก
ไม่เคยถ่ายด้วยเลย
น้ำคนลงมาเออ
เขาขึ้นอีกขั้นไหม
ไม่พี่พี่ ไป
เออ ขึ้นขึ้น
ขึ้นมา
ขึ้นขึ้นขึ้นไปขั้นหนึ่งดิ
พี่พรขึ้นไป
อ่ะอ่ะอ่ะเขาจะกอดกันอ่ะ
เออเออเอาไป
อืม เอาให้เต็มที่
ไอ
สองใบก็พอแล้วพี่
อะไรสองขาวอะเหรอ
ถ่าย
ถ่ายกันถ่ายรูป
ขาว มาฮะลงแกงกัน มาเอามา
เอาพี่หนิงไปเป็นตากล้อง
ดูมาไว้
ถ่ายให้ไหมอ่ะ
โอเค
แล้วก็ควรจะถ่ายนะดูดิใช่ไหมหนึ่ง
อ๋อขอโทษ
ยังไม่มายังไม่มา
แล้ว
มาสาย
นิต้าถ่ายไหม
ไหนไหน ไม่เคย
ไม่เคย ยังโดนเอ็มจิก
เอาปะล่ะ
นี่
ทำไมล่ะทำงานล่ะ
เป็นอย่างเงี้ย หยิ่งมากอ่ะ
บาย
ทำไม นี่ทำลายใช่ไหมทำลายใช่ไหม ทำลายใช่ไหมทำลายร่างกายกันใช่ไหม
ไม่นี่เขานอกใจ
อะไร
น้ำน้ำไปถึงก้ม
หนูไม่รู้เลย
อ้าว
ไม่รู้เรื่องนั้นอะ
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นไปแล้ว
บอกเออบอกคือบอกแล้วกันอย่าตามไป
เดี๋ยวก็รอพี่เฟย์มาแล้วค่อยไป
ฮะ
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 ฮะก็รอพี่เฟย์มาแล้วค่อยไปดิ
อ๋อเราค่อยไป
ฮะ ดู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 หน้าวาวาดิ
อะไร
บาย
กับพี่เป้
ปากก็งอกก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอพี่เฟย์ก็ได้ เบื่อจังเลยดูหน้าตาดีเนาะ วันนี้เขาไปถ่าย Student Weekly ด้วย
ดูเด่นได้อีกเหรอ
แต่ว่าพี่โยไม่ได้ถ่ายพี่โยแก่แล้ว เมื่อกี้ได้ดูไหม
ดู
ทำไมถึงรู้ว่ารายการอะไรอ่ะ
อ้าว
แคบ Sorry about that
เอายามพี่ยาม
น้องหนีปฏิทินยังเหลืออยู่เลย
แจกให้หมดดิเอามาไหม
ที่ทูไงที่นู่นไงทิปโก้
ไม่ ก็นี่ไงเดี๋ยวเอาไปแจกเขา เอาเปล่าไว้ก็ได้เก็บ โชว์เสื้อหน่อยดิ
นะ
ฮะ
โอ้ย นะมีโอ้ยอย่าเพิ่งมีคนบอกอัดคลิปให้จันหน่อย
ทำไมอ่ะ
วันเกิดจัน
อ๋อใช่วันศุกร์ใช่ไหม
แล้วเขาฝากถามว่า
วันวันไหนวะวันไหนวะวันไหนวะ วันไหนอ่ะ
แป๊บนึง เขาฝากถามว่าฝากถามว่าถ้าสถ้าคิดถึงจันจะคิดถึงท่าอะไรของจัน
วันไหนอ่ะ
ถ้าคิดถึงจันจะเอออะ
อะไรวะ เดี๋ยวค่อยเออ
ถ้าคิดถึงจันจันคิดถึงท่าอะไรของจัน
มันมันพูดว่าอะไรนะหนูลืมแล้วว่า
เอ๋ เอ๋
อะไร
นั่น เอมาโหลดด้วย ทำไมต้องโหลดด้วยอ่ะ ขนาดดูดูฮะ
ทุกคนครับทุกคนครับ อย่าเข้าใกล้นะครับวันนี้
อะไร
น้องยังไม่ได้ทานข้าวครับอารมณ์ไม่ค่อยดีครับ
เดี๋ยวตามไปแป๊บนึง อันไหนนะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันนู่นไปเร็วไประวังรถระวัง
ไปไปไป
โอเค ไป
ของอยู่ไหนวะ
ไปไป
โทรศัพท์น้อง
อยู่นี่
มา